มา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 ดูลูกเป็ดเร็ว
เอาพี่โฟล์คถึงบ่
เอายิงไปไกลขึ้นอีก
เอาไปไกลแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ามันไปไกลอีกแล้ว ตายแล้วตายแล้วเราจะช่วยเขายังไงเนี่ยอุ้ยอุ้ยเอ้าพี่โฟล์ค
ไปแล้ว
รถแมคโครจมเลย
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ เฮ้ยนั่นมันลูกเป็ดนี่ทำไมมันว่ายน้ำอยู่สระว่ายน้ำเนี่ย อุ้ยมันว่ายออกไปแล้ว มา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 ดูลูกเป็ดเร็ว
ลูกเป็ดอะไรครับพี่โฟล์ค
มามามาดูนี่
ดูอะไร
ลูกเป็ดอะมันว่ายน้ำอยู่สระว่ายน้ำบ้านเรา
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ครับ
เอ้าลูกเป็ดมันมาจากไหนอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมามาลองไปดูสิ
อยู่ตรงไหนคะ อู้พี่โฟล์คจริงๆด้วยทำไมลูกเป็ดมันไปลอยอยู่ในสระน้ำอย่างเงี้ยเนี่ย พี่โฟล์คครับเราจะทำยังไงกันดีครับเราจะช่วยน้องเป็ดยังไงครับ
พี่โฟคิดออกแล้วครับเอารถแมคโครกับรถเครนไปช่วยน้องเป็ดดีกว่าไหมครับ พร้อมแล้วนะไปกันเลย พาปะโถพาปะโถ พาปะโถ Let's go บึ้น บึ้น
พี่โฟล์คครับดูสิน้องเป็ดมันว่ายน้ำออกไปไกลแล้วอ่ะ
เราจะทำยังไงดีหมามา
มาคิดก่อน น้องเป็ดลอยไปไกลเกือบกลางสระเลยนะ เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวช่วยตัวใกล้ๆก่อนเบ้า
โอเคครับ
เอาหน้าเขาเข้ามาเลย โอ้ เฮ้ยช่วยได้แล้วตัวหนึ่งเย้
โอเคครับ
เอาพี่โฟล์คถึงบ้า เอารถแมคโครว่ายน้ำได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ เอายิงไปไกลขึ้นอีก
เอาไปไกลแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยได้แล้วตัวที่สอง
ตัวที่สอง
เฮ้ย
มาไปช่วยตัวนั้นไหม
ไหนตัวไหน
นู่น
อ๋อตัวนั้นมันใกล้เข้าฝั่งแล้วใช่ปะ
เนี่ยมาแล้วเร็ว
โอ้โห
ได้แล้วตัวที่สามเย้ มาตัวนี้มันอยู่ที่ฝั่งเลย
ว้าวเฮ้ยเอาตัวนี้มาใส่รถเครนบ้าง
โอเคครับ
เอาหมุนลงมาเลยพี่โป๊ก
เย้
มา โอ้สูงมาก โอ้โหน้องเป็ดตัวนี้ปลอดภัยแล้วเย้ กระแสลมพัดแรงมากเลยพี่โฟกเดี๋ยวนะหมุนหมุนหมุนลงนี้ หมุนลงเลย อันนี้แม่เป็ดนะ เราจับแม่เป็ดได้แล้ว หมุนขึ้นเลย โอ้ ได้แล้ว นี่แม่เป็ดลงมาแล้วแม่เป็ดลงมาแล้ว นี่ได้เจอลูกๆแล้วใช่เปล่า แม่เป็ดอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว
มาดูตรงนู้น
โอ้โห ตัวนั้นอะไปไกลมากเลยอะแล้วเราจะช่วยเขายังไงดีเนี่ยเหลืออีกตั้งหลายตัวพี่โฟกตักมาเลย โอ้
ใจตัวที่จริงตรงนี้ก็ได้อีกนะแต่จะต้องว่ายน้ำไป
เอา เฮ้ยเรายังไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำเลยพี่โฟกตัวนี้ถึงไหม
ถึงอยู่ครับ
ลองดูสิ โว้ถึงจริงๆด้วยตัวนี้ปลอดภัยแล้วพี่โฟกมาช่วยแล้วครับ
ได้แล้ว ลูกเป็ดดำน้ำ แล้วแม่โคดำน้ำอ้าว
เฮ้ยระวังมันจมไหมล่ะพี่โฟก โอ้ย
เอ้ย
เอาเขาขึ้นมาเขาขึ้นมาขึ้นมา เอาวางไว้เลยวางไว้เลยเดี๋ยวรถแมคโครจมอีกอ่ะ
อะไรเลยตัวนึงมาบ้านที่กำลังเข้าฟัง
เอ้ามันไปไกลอีกแล้ว ตายแล้วตายแล้วเราจะช่วยเขายังไงเนี่ยอุ้ยเอ้าพี่โฟก
เอาละเอา
รถแมคโครจมเลย ไงล่ะคราวเนี้ย แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย ลูกเป็ดก็ช่วยไม่ได้รถแมคโครก็จม ตอนเย็นพี่โฟกต้องดำน้ำไปเก็บเลยนะ
ทำไงดี
ทำยังไงดีเนี่ยสำเร็จไหมเนี่ย เร็วๆอึบ อึบ เร็วๆอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ได้เปล่า
ไปแล้ว เย้ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ แต่ว่ารถแมคโครจมน้ำถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย รถแมคโครจมน้ำ